อาโลกสิณเป็นกสิณแสงสว่าง เวลาจะทำหาแสงสว่างเขาไม่ดูดวงเทียนนะ อย่างที่เรามีไฟฟ้าเราไม่มีดวงโคมไม่ดูดวงโคมดูเฉพาะแสงสว่างออกมา ถ้าโอทาตกสิณอย่างวานนะดูโคมไฟฟ้าได้เพราะโคมฟ้าอย่างหลอดที่อยู่ข้างบนเป็นสีขาว แต่ว่าอาโลกสิณใช้แสงสว่างอย่างเดียววิธีปฏิบัติเขาใช้แสงไฟหรืออะไรก็ตามใส่ในที่ลับพอมีปล่องขึ้น ดูเฉพาะความสว่าง นี่เป็นวิธีปฏิบัติที่อาสุธาจารย์ท่านแนะนำไว้ แต่ว่าวิธีปฏิบัติจริงๆอย่าลืมว่ากสิณกองนี้เป็นกสิณต้นของทิพยคุยาน คือการฝึกทิพยญาณจริงๆนะครับฝึกกันกองนี้กองนี้เป็นกองต้นจริงๆแต่ว่าเตโชกสิณก็ดีโอทาตกสิณก็ดีเป็นกสิณประกอบ ก็สามารถสร้างทิพยญาณได้เหมือนกัน แต่ให้ความมีความมั่นคงจริงๆต้องเป็นอาโลกสิณกองนี้ เมื่อเวลาปฏิบัติจริงๆก็เลือกเอาแสงสว่างมีที่ไหน ไม่จำเป็นต้องไปจุดไฟที่อยู่ในกรุงเทพนี้ แสงไฟฟ้ามีตลอดคืน แล้วก็มองไปหาแสงสว่างหลับตาจำลืมตาจำภาพแสงสว่างแล้วก็หลับตานึกถึงภาพแสงสว่าง แล้วก็ภาวนาว่าอาโลกสินังอย่าลืมลมหายใจเข้าออกนะ ลมหายใจเข้าออกนี่ต้องควบคู่กันไปเพื่อทำให้เป็นฌานด้วย ภาวนาว่าอาโลกสินัง ถ้าจิตเลือนจากแสงสว่างก็ลืมตาดูใหม่ทำแบบนี้ จนกระทั่งแสงสว่างเป็นประกายขึ้นมา ถ้าแสงสว่างสว่างมากขึ้น แสงสว่างแปลกไปจากเดิมเป็นประกายแพรวพราวเป็นระยับอย่างนี้เป็นฌานนี่ขอพูดลัดๆ เพราะกสิณกองนี้ฌานทำยาก แต่ว่าวิธีปฏิบัติของบรรดาที่ปฏิบัติจริงปฏิบัติจริงต้องแบ่งเป็นสองพวก พวกที่หนึ่งไม่เคยได้มาเลยในชาติก่อน ต้องปฏิบัติกสิณกองนี้ตามระเบียบ นั่นก็หมายความต้องหาแสงสว่างเป็นพื้นฐาน ต้องมีอานาปานุสติคือลมหายใจเข้าออก ถ้าจิตจับภาพแสงสว่างหลับตานึกถึงภาพ หายใจเข้าหายใจออกนึกตามว่าอาโลกสินังอาโลสินัง ถ้าภาพเลือนไปจากใจลืมตาดูใหม่ ทำอย่างนี้พอจิตตกเริ่มฟุ้งซ่านเราก็เลิกกลับมานอนเสียอย่าไปสนใจมากเกินไป นี่ถ้าบังเอิญบางวันบางเวลามีจิตอารมณ์สบาย <coughs> ทำไปนานแสนนานเวลาพอสมควรจะพักผ่อนแต่จิตยังไม่อยากพักจากกรรมฐาน อย่างนี้แล้วก็ทิ้งแสงสว่างที่เรามองเห็นกลับเข้าที่นอนไปเลย กลับเข้าที่นอนบูชาพระเสร็จเวลานอนนอนนั้นนั่งก็ตามชอบใจ นึกถึงแสงสว่างที่เราเห็น แล้วก็หลับตานึกถึงภาพแสงสว่างที่เราเห็น แล้วภาวนาว่าอาโลกสินังอาโลกสินังทำนี้ให้มันชิน นี่ทำยากหน่อยนะ แต่ว่ายังง่ายกว่ากายกสิณและกายกสิณยากกว่านี้เยอะ ความจริงคำว่ายากหมายว่าจับภาพยาก นี่กสิณกองนี้ถ้าคนที่เคยได้ทิพยานมันชาติก่อน ตามวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าบางท่านเขาไม่ได้ใช้อารมณ์แสงสว่างภายนอกที่เราเห็น แต่ได้ว่าเพียงเห็นแสงสว่างลอดจากช่องฝานิดเดียว ทิพยานสามารถเกิดกับเขาได้ อันนี้เป็นความจริงก็มีหลายท่านที่ได้แบบนี้นะ พอศึกษากสิณอาโลกสิณแล้วกลับมากุฏิ แทนที่เขาจะจุดเทียนไปใส่ในกระป๋องเห็นแต่แสงสว่าง หรือจะจุดตะเกียงใส่ในกระป๋องเห็นแต่แสงสว่างไม่ทันทำเพียงจับแสงสว่างที่ลอดเข้ามาจากช่องฝากุฏิเขาสามารถได้ทิพยาน รวมความว่าการปฏิบัติกสิณก็คือกระทำกรรมฐานธรรมดา แต่ว่าขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกคนโดยทั่วหน้า ตั้งใจทำจริงๆ